พี่พงษ์
อืม
ทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่
ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอถ้าพี่ไม่กลับเร็วอ่ะพี่จะเห็นเหรอ ว่าลีนเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ย
ครับใจเย็นครับอย่าเพิ่งถ่ายนะพี่พี่พี่
แกอายเหรอนี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิด พวกแกสองคนนี่มันเลวทั้งคู่ ไอ้คนหนึ่งก็
รายการต่อไปนี้เป็น
กินไม่เลือก อีกคนก็มักมาก ไม่พอ
เออ พี่ครับ พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะ
เงียบไปเลยสารเลว
ครับ
แกไม่รู้เหรอ ว่าผู้หญิงเราก็มีผัวแล้ว
รู้ครับ
รู้แล้วมึงยังทำอีกเหรอเนี่ยฮะ แกโลกมันกลมนะว่าไหม
ไอ้น้อง นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
นี่มันพี่เด็ก
ฟังก่อนฟังลงก่อนลงก่อนฟังหนุ่มก่อนฟังหนุ่มก่อน
แกไม่ใช่ไหมนะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออเออก้อยหนุ่มหนุ่มขอโทษนะก้อยก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ไสหัวออกไปจากชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีเพลงในของสงของบิ๊กแอร์อยู่นี่เอง
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียเมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมีย ฉันไม่มีผัวชั่วๆอย่างแกออกไป ออกไปออกไปสิไป
เออไปก็ได้
ไป ออกไป
อืม
ข่าวแล้วติดตามชมเส้นทางบันเทิงต่อด้วยศึกวันลุมพินี หนึ่งร้อยเก้า เป็นรายการต่อไปค่ะ ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นะคะ สติมะโตสุเบเสยโย คนมีสติย่อมดีขึ้นทุกวัน และปิดท้ายข่าววันนี้กันด้วยภาพของลูกเสือโคร่งในสวนเสือโคร่งไซบีเรียที่เมืองฮาร์บินมณฑลเฮหลงเจียงของจีนจำนวน สิบสอง ตัว มีอายุตั้งแต่ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ พวกมันกำลังเล่นสนุกดึงดูดสายตาและสร้างความสุขให้กับผู้มาเยี่ยมชม
พะเยา
ลากันด้วยภาพนี้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วิถีทางดำเนินของบ้านเมืองและประชาชนโดยทั่วไป มีความเปลี่ยนแปลงมาตลอด เนื่องจากความวิปริตผันแปรของวิถีแห่งเศรษฐกิจ สังคม การเมือง และอื่นๆของโลก ยากยิ่งที่เราจะหลีกเลี่ยงให้พ้นได้ จึงต้องระมัดระวังประคับประคองตัวเรามากขึ้น โดยเฉพาะในเรื่องการเป็นอยู่ โดยประหยัด เพื่อที่จะอยู่ให้รอดและก้าวหน้าต่อไปได้โดยสวัสดี พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร